อ่า นั่นแหละ อันนี้คือคลิปเบื้องหลังนะครับ ช็อตเบื้องหลังนะครับ
ไหนวะออกไปไหนวะ
ช็อตเบื้องหลังช็อตเบื้องหลังนะครับ อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะครับเชือก ทุกถังกระมัง ขึ้นไปดูว่ามีน้ำไหมครับดูมีลูกไหมครับ โอเคครับชมไปเรื่อยๆครับ
ก้อนน่ะสองตัวพ่อ
นี่ครับ
ตอกได้นะตอกไปเลยนะ
นี่
ตอกไปแบบเก้าอะไรยืน
ได้แล้วกูบ่มีหมองจับ
ไปใช้ผู้มีหมดจ้ะ
กูหงุย
นะครับ
สองโตฮอดพอดี
นี่คือเหล็กที่เราจะขึ้นไปนะครับ ต้องอย่างนี้ครับ ต้องมีเหล็กเท่านั้นครับ เรามาชมกันไปเรื่อยๆครับ
แน่น ต้นนั้นนี่มันดูดคน
นะครับเหล็กที่เราสร้างขึ้นเองครับ
แน่น
ไปแล้วครับ
เออขึ้นเหยียบเลยลูก
ไปแล้วครับ
แต่ยังว่ากันมีเสือกมัดเอวนั่น
อุปกรณ์ safety
ก็โยกขึ้นไปหั่นก่อน
ครับอุปกรณ์ safety
ถ้าตอกมันบ่ได้ มันต้องซักให้เหล็กอยู่สักกัน โยนลงมาอันหนึ่งอีก
พับ
เดี๋ยวค่อยนั่น
พับ
เออนั่นละ
ปึ๊บ ต้องระดับเซียนเท่านั้นครับ
ต้องซักให้มันอยู่ยังว่ากันเสือกมัดเอวนั่น ได้อยู่ตอก สำคัญมันโงย เพราะต้นมันใหญ่เขาโกดบ่
อืม
ตอบแขนข้างนึงบ่หุ่มขาเขาบ่หุ่ม
จึ๊บ อันนี้รับเหล็กให้คมยังให้แหลมยังนี่
เลย
แหลมแล้ว
มันต้องเสือกมัดเอวไว้ก่อน
ปึ๊บ มันสิได้บ่เมื่อยเนาะ
เออ มันมันซักยากอะเออขันตอกได้เทื่อนึงเหรอเออเออนั่นแหละ
โป๊กโป๊ก
ตีไล่คาง
นะครับ
เราต้องไปนั่นเนี่ย แมนยี่ดอกมันจู
มันบ่เข่าไหม
บ่เข้า
อืมเนาะ
เขาตอกเพียงๆเขาบุ๊บบุ๊บเลย
ปึ๊บปึ๊บ เออมันไม่มันตอกบ่บ่ถนัด
อ่ามันบ่ถนัดมันก็บ่เข้าแล้ว
เออมันก็บ่มีแห้งเลยวันนี้
บ่มีแห้งตอก
อืม
เอาไว้คันเสือกนั่นของ
อ่า
โยนลงมาก่อนเดี๋ยวพอโยนให้ก็ได้เล็กเดียว
ครับ นี่คือต้นประดู่นะครับ ครับ ดูฝั่งนี้ดีกว่าครับ เป้าหมายเราครับ
ทางนี้ไหมพด
เป้าหมายเราอยู่ข้างบนนี่นะครับเป้าหมายเรา
ทางนี้ขาเกาะเหล็กไว้ แต่ยังว่าจะมีเสือกมัดนั่นของง่ายพอมัดเดียวเขาก็ได้ต่อ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะมัน เจอไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ ฮะ คอนมันหัวมนบ่ มันบ่หัวแบน คอนปอนนะ ตกแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วอ่า นะครับ
แต่มันตอบถนัดมันก็เข้าเข้า
หักเอาแรง เราต้องตอกไปเรื่อยๆก่อน
แม่นอยู่ดอกบัวถนัด
วัฒนัดเอานั่นละ
ดอกบัวถนัด
ให้ใช้เชือกดีกว่า ให้ save ตัวเจ้าของกันล่ะ save ตัวเจ้าของโนด
สั้นจังสั
นะครับขวากับซ้าย ต้องสลับกันนะครับ มาดูพ่อตีมาครับ <laughs> นี่ครับพ่อของเซียนพลนะครับ นะครับ อีกคนถนัดขวาอีกคนถนัดซ้ายนะครับ มันต้องแบ่งหน้าที่กันนะครับกว่าจะขึ้นไปถึง
ขึ้นไม่งวยเลย
อืมนะครับ นี่
นั่นแหละเทียบไอ้ตอกมองขาเจ้าไอ้นึงอ่ะมองที่เจ้าจับอยู่อ่ะ
โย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 
มองมือเจ้าเออ เออ
ถึงเวลาที่มือฉมังเราครับจะต้องใส่ชุด ของกันตัวเองครับไอเราก็คิดว่าไปถูกเปล่าแบบนี้
ใส่ตัวแบบมันจะโล่งเลย
<laughs> นี่ครับฐานพรานเราก็ต้องพรางตัวครับ
งานมีทางตัว
นี่ครับ นะครับแปลงร่างนะครับตอนนี้ มือฉมังเราแปลงร่างเลยครับตอนนี้เราดูครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ เตรียมชุดทหารมาอย่าง อย่างคือเลยครับเนี่ย ต้องชุดแบบนี้
ที่ที่ผมตัดแล้วส่งให้อีสาน
ไหม
ใส่ใน ใส่แบบ
อืม
ลำนะครับ
อืมต้องชุดหนาๆแบบนี้นี่ขึ้นไปเอา
มันต้องอากาศ
เฉพาะเฉพาะรังใหญ่ๆใช่ไหมชุดแบบนี้
อากาศ
ใช่ไหม
อากาศมัน
อืม
อากาศมัน
อืม
มันจะโมโห
มันจะโมโหไงอ๋อ มันจะโมโห คือถ้าไม่ใช่รังใหญ่เราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ใช่ไหม
อืม
อืม รังใหญ่เราก็ต้อง safety ตัวเองหน่อย นะครับ
เต็มแล้วเนาะ
<laughs> เออ
จะเต็ม
เคยเคยด้วยเคยด้วยอ่า
มัน จำเด้ออยู่กันเชิงพอมาไหนเออ
นะครับทางของเรา
ไอ้สี่เด้อ
ปาดปาดใส่ถัง
ไอ้เอา เอาใช้ถังสี่เด้อ
ปาดใส่ถังเลย
อืม ถ้าสมมติว่าน้ำมันได้ที่ใช่ไหม อืม
นั่นแล้วทั้งห้างทั้งนั่น
ครับมือฉมังของเราเตรียมพร้อมนะครับ กำลังจะปฏิบัติหน้าที่นี่ครับ นี่ กำลัง กำลังจะ กำลังจะไปแล้วครับ
แนนอยู่ดอกไม้ไอ้ต้นดูน่ะ
กำลังจะไปแล้วครับ
ฮะ
ว่าฮอด
บ่ฮอด ขาดตัวหนึ่ง เดี๋ยวกัน
คือคือบกยงขาเจ้าของทั้งพี่ให้มันไปทางเครื่องให้ได้
ไม่มันกอดตัวนี้ไม่ได้
กอดตรงนั้นไม่ได้
ตัวนั้นมันใหญ่เด้
ไงวะ
ถ้าถ้ามันยืนได้นะมันเสือกยืนได้มัน